เอาละ banlist ของ Master Duel ก็ได้ประกาศออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้มันจะเป็นอะไรยังไง ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมคาดหวังกับ banlist รอบนี้ประมาณหนึ่งเลย เพราะว่า format ของ Master Duel ในตอนช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่Fiendsmith มันเข้ามาเนี่ย มันค่อนข้างเลวร้ายมากอะเนาะ มาดูกัน โอเค จาก 2 ไป 3 ก็เพียวรี่ตัวอันนี้เนาะเพียวรี่ตัวเล็กสีดำ ตัวเนี้ยบอกว่าถ้ามันได้ normal หรือ special ก็จะได้ search เพียวรี่การ์ดหนึ่งใบจากใน deck ขึ้นมือ การปลดใบนี้ก็ ทำให้ deck เพียวรี่มันเล่นง่ายขึ้นเนาะ มีจำนวนตัวเล็กใน main deck เยอะขึ้น ครับ ก็ดี ก็ให้เขาได้หายใจสะดวก และ อันต่อมาเป็น Soul Limited ก็ซันเกนไคเมนเนาะจาก 2 ไป 1 ก็ สมควร ครับเทนไปนี่ <laughs> คือโดน limit รอบก่อนหน้าเนี่ยมันยังไม่พอเนาะ deck มันยังเรื้อนอยู่ก็โดนเพิ่มครับไคเมนนี่ก็เป็นหนึ่งในใบที่ผมเกลียดมากๆด้วย คือขัดไอ้ใบอื่นๆได้ แต่ พอไอ้เราหมดก๊อกปั๊บเราหมดของขัดปั๊บ แล้วอยู่ๆเขาปาไคเมนมาแบบเนี้ยเราก็ตายอยู่ดีอะเนาะ เออนั่นแหละก็ อ่ะโดนไป แต่ว่าเทนไปใน Master Duel เนี่ย มันก็ยังเหลือตัวไพดราอยู่นะ ไอตัวขาวเนี่ยเนาะที่สามารถที่จะ normal หรือว่า special แล้วก็ search ไอซันเกน Spell Trap จากใน deck ขึ้นมือได้เนี่ยเนาะ ไอใบนี้มันก็ยัง3ใบอยู่ ก็คิดว่าน่าจะทำให้เทนไปมันยังเล่นได้อยู่ละมั้ง แต่ว่านั่นแหละความเสถียรหายไปแบบ เยอะมากๆมากๆมากๆเลย แต่ก็ต้องรอดู ถ้ามันยังเรื้อนอยู่ก็อาจจะโดนไพดราเพิ่ม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าไพดราใน format อื่นๆนะมันเหลือกี่ใบ ผมจำได้ว่าใน format OCG เนี่ยไพดรามัน เหลือหนึ่งใบหรือเปล่านะ ผมขอเช็คก่อน เทนไปดราก้อนใน format OCG ไม่เนาะ ไพดราใน OCG มันก็ยัง3ใบเนาะ โอเค anyway เรา move on ไป ใบอื่นกันบ้าง Block Dragon ปลดแบน <laughs> โอเค อันนี้ก็ซีเพลย์ในพวก deck ธาตุดินครับ อย่าง Adamancipator เนี่ยเนาะ ปลดแบนมาให้เหลือหนึ่งใบ เหมือนกับใน format OCG เนาะ ใน format OCG เนี่ยไอ้มันไม่เคยโดนแบนเลยใช่ปะ แล้วเห็นว่าเอาไปเล่นกับ deck Gem-Knight ได้ด้วย Gem-Knight ที่มันได้ของใหม่อ่ะ ก็ ก็ต้องรอดูนะกับไอตัวฝั่ง Master Duel เนี่ยว่ามันจะทำให้ Adamancipator มันกลับมาได้หรือเปล่า เออ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวของเสริม Gem-Knight มันก็จะตามเข้ามาด้วยเนาะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ deck Gem-Knight ก็จะได้ใช้ไอตัว Block Dragon ใบนี้ ครับ ก็รอดูกันไป แล้วก็ทีนี้ yes <laughs> การที่โดนแบนเนาะ Beatrice ก็จาก3เหลือ0ครับ ในที่สุดมันก็ไปสักที <sighs> คือ นั่นแหละมันควรโดนตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ ไอตัว Beatrice เนี่ย มัน ว่าไงดี ไอการที่ Fiendsmith มันมาแล้วมันมี Beatrice เนี่ย มันทำให้ตัว deck Snake Eye ที่ก่อนหน้าเนี้ยมันตกไป tier 2 tier 3อะไรแบบเนี้ย แล้วมัน ไม่ค่อยเสถียรอะพอมันได้ Fiendsmith ได้ Beatrice มามันทำให้ deck มัน เสถียรขึ้นแบบ ก้าวกระโดดแล้วกลับมาเป็น tier 1 ได้แบบเนี้ยเนาะ เออ แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมใน deck White Wood ได้ด้วยใช่ปะที่แบบ deck White Wood ใช้ Beatrice ถมไอแอสเทล่าที่เป็นตัวเล็กเลเวล2ที่ normal แล้วโยน spell trap แล้วก็ search ไอ้ มอนหรือว่าการ์ดของ White Wood ขึ้นมือได้อะเออไอใบนั้นอะก็ ใช้ Beatrice โยนใบนั้นแล้วก็ให้สไปเอลชุบขึ้นมาแบบเนี้ยเนาะ ก็ทำได้หลายอย่างครับกับไอ Beatrice มันคือ Lavalval Chain แบบ on steroid ก็ สมควรที่จะไป และ ที่ผมผิดหวังนิดหนึ่งกับไอ้ตัว banlist รอบเนี่ยเนาะ คือการที่เขาไม่ได้จัดการตัว Diabellstar กับไอ้อันนี้เลย ไอ้ Kashtira Unicorn คือมันเกลือนมากครับ แต่ก็เข้าใจได้อยู่ว่าทำไมไม่เล่นไอ้พวกนั้น เพราะว่าไอ้มันอาจจะ อยากให้เอามาคานอำนาจไอ้ตัว อันเนี้ยคานอำนาจไอ้ตัว Fiendsmith ให้คนเอาไปเตะไอ้ Fiendsmith Requiem ออกนอกเกมไปแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็ Diabellstar ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลามั้ง คือใน OCG Diabellstar มันเหลือหนึ่งนะครับ เผื่อใครไม่รู้ เดี๋ยวผม double check ให้ ใน OCG Diabellstar มันเหลือหนึ่งแล้วก็ใน TCG ยัง3ใบอยู่ ก็ดูกันว่าเจ๊แกจะโดนไหม แต่คิดว่าถ้ามาขนาดนี้ แล้วยังไม่โดนในรอบนี้อีก รอบต่อไปก็คงไม่โดนแล้วแหละ <laughs> คิดว่านะ แต่ก็ต้องรอดูกันไป ครับ สำหรับ banlist รอบนี้ก็ ถามว่ามัน น่าผิดหวังไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับ อย่างน้อยใบนี้ก็ไปอ่ะ <laughs> อย่างน้อย Beatrice มันก็ไปอ่ะ เออมันก็ทำให้ Snake Eye มัน น่าจะ drop ลงไปได้ประมาณหนึ่งเลยแหละ การที่ไม่มีสะพานเชื่อมจาก Engine Fiendsmith มาแบบเนี้ยเนาะ แต่ใบเปิดใบอื่นก็อาจจะยังถือว่าเยอะอยู่ละมั้งไม่แน่ใจ ครับ ส่วนไวท์โวดก็คงถอดสไปเอลออก มั้ง เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ Beatrice ถมแอสเทล่าแล้วเอาสไปเอลชุบได้แล้วอะไรแบบเนี้ย โอเค ก็ ถือว่าเป็น list ที่โอเคครับถือว่าดี คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ